ผู้เป็นที่รักยิ่ง คุณเคยรู้สึกว่าไม่มีตัวตน ไม่มีใครต้องการ ไร้ค่าหรือไม่ เป็นที่รักบ้างไหม หากคุณเคย คุณไม่ได้บ้า และคุณไม่ได้รู้สึกเช่นนี้คนเดียว ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ศัตรูฝ่ายจิตวิญญาณต่อสู้กับเรา เพราะรู้ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร มารไม่ต้องการให้เรารู้ว่าเราเป็นที่รักยิ่ง เราถูกเลือกและควรค่าแก่การปกป้อง และถูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ศัตรูรู้ว่าหากเราค้นพบว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ นี่จะเปลี่ยนมุมมองและท่าทีของเรา บุตรของพระเจ้าที่ใช้ชีวิตเต็มขนาดตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อแผนการของมาร บางทีมีคนเคยบอกคุณว่า คุณไม่ดีพอ ทำได้ไม่มากพอ หรือไม่สำคัญเท่ากับคนอื่น คุณไม่สามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดในอดีต หรือคุณติดอยู่ในวงจรของการไปไม่ถึงเป้าหมาย ฉันเองก็เคยรู้สึกเช่นนี้ ฉันอยากบอกว่า ฉันหวังว่าจะมีใครสักคนบอกฉันเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ คุณเป็นมากกว่าสิ่งที่ผู้คนบอกว่าคุณเป็น ไม่มีใครมีสิทธิอำนาจที่จะให้คำจำกัดความตัวคุณนอกเหนือจากผู้ที่สร้างคุณ และพระเจ้าทรงใช้เวลามากมายในพระคัมภีร์บอกกับเราว่าเราเป็นใคร ขณะที่เรามองดูตัวเองผ่านสายตาของพระผู้สร้าง พวกเราจะค้นพบว่าแท้จริงแล้วที่ผ่านมาและวันนี้เราเป็นใคร สำหรับคนที่ไม่มีใครรัก แตกสลายเกินไป หรือมีบางสิ่งในอดีตที่ตนเองไม่สามารถแก้ไขได้ คุณเป็นมากกว่าสิ่งที่ผู้คนบอกว่าคุณเป็น คุณเป็นที่รักยิ่ง ในพระคัมภีร์ไบเบิล โรมบทที่ 5 ข้อ 8 ได้เขียนไว้ว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พวกเราถูกรักมากมายเพียงใด แม้ขณะที่เรายังต่อต้านพระเจ้าอยู่นั้น พระองค์ทรงอยู่ข้างเรา ก่อนที่เราจะเลือกพระเจ้า พระองค์ทรงเลือกเราไว้แล้ว ขณะที่เราวิ่งหนีจากพระองค์ พระองค์ทรงวิ่งตามเรา ขณะที่เรายังสงสัย ปิดกั้นตัวเอง และถอยหนีจากพระองค์ พระเจ้ากลับมีความรักที่มากล้น ไม่เคยยอมแพ้ จนกระทั่งทรงส่งพระเยซู พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา ไม่มีสิ่งใดที่คุณเคยทำมาจะทำให้พระเจ้ารักคุณน้อยลง พระเจ้ารักคุณขณะที่คุณยังทำบาป พระองค์รักคุณ ขณะที่คุณยังล้มเหลวพลาดท่า พระองค์ไม่เคยหยุดรักคุณ พระเจ้าพร้อมพบคุณตอนนี้ พระองค์อยากได้ยินจากคุณ เป็นที่รักยิ่ง นั่นคือชื่อของคุณที่พระเจ้าเรียกคุณ พี่น้องที่รัก ขณะที่เราพยายามจะเปิดโปงคำโกหกของศัตรู และเปิดเผยความจริงของพระเจ้า นี่คือคำถามที่เราควรถาม เสียงใครดังที่สุดในชีวิตฉัน ความคิดเห็นของใครที่ฉันแคร์มากที่สุด ใครที่เคยพูดสิ่งลบเกี่ยวกับฉัน ที่ทำให้ฉันมองตัวเองเปลี่ยนไป พวกเขาถือสิทธิ์อะไรที่จะมาบอกว่าฉันเป็นใคร นี่คือความจริงบางประการที่เราเปิดเผย เราจะไม่พบตัวตนที่แท้จริงของเราผ่านมุมมองที่แตกร้าวของคนอื่น เสียงของพระเจ้าต้องเป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตของเรา มุมมองของพระเจ้าต้องเป็นมุมมองที่เราใช้มองตัวเอง อย่าปล่อยให้ศัตรูมีชัยชนะเหนือตัวตนหรือชีวิตของคุณ วันนี้ให้คุณทิ้งชื่อเรียกเก่าๆที่ตีตราคุณมานานเกินไปแล้ว ทิ้งมันไปซะ แล้วเลือกที่จะสนใจพระคำของพระเจ้า และสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร วิธีการใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เวลานี้เข้ามาสู่ความจริงที่พระเจ้าตรัสไว้ด้วยกัน โรมบทที่ 5 ข้อ 8 แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 13 ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน นี่คือพระคุณและความรักที่แสนอัศจรรย์เกินความเข้าใจของมนุษย์ คือพระเจ้าได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขน เพื่อรับทุกคำสาปแช่งแทนเรา สดุดีบทที่ 18 ข้อ 19 พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้ เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า จากคนที่หลงทางบนโลกใบนี้ กลับมาอยู่ในอ้อมแขนแห่งความรักของพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเราในสวรรค์ โรมบทที่ 10 ข้อ 9 คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพียงคุณเปิดใจ ยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาป ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ต้องการพระเยซูมาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิตของคุณ เมื่อคุณรับด้วยปาก เชื่อด้วยใจ คุณก็จะได้รับความรอดจากนรกนิรันดร์ทันที ผ่านการตายบนไม้กางเขนของพระเยซู ขอพระเจ้าอวยพร